ค่อยค่อย
สีอีเดอร์บัดนี้นะ
แม่มาต่อยค่อยเฮ็ดคลิปแล้วเด้อ
จ้าเอาเลย
นี่ค่ะมากินข้าวนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะเขากินตำส้มตำมาค่ะ คุณเมงมากินตำส้มตำนะคะ กินเห็นไหมคะแม่โจ้ยายโจ้แล้วก็แม่มาต่อยนะคะ
นะ
เดี๋ยวแม่บุญถิ่นก็จะไปกินทีหลังนะคะ เพราะว่าทำคลิปก่อนค่ะ
ชอบ ไปเถอะเอ้ย
ปลาโถ
น่ะไม่ค่อยเพชรนะเจ้าเสือกินได้
แซบแซบแซบค่ะขอบคุณนะคะ
ไปเลือดปองแปดนะ
ขอบคุณค่ะ
ปอน ปอนกินตามมังหุ่ง
เสือพาไปเสือพามามาเด้อหนูนา
มาเด้อมาเด้อพี่หนูนาพี่เสือ
ค่ะห่วงใยสายสัมพันธ์ พี่จันเจ้าน่าจะติดงานนะคะ ค่ะกินด้วยค่ะแม่ค่ะ มากินด้วยกันเด้อนี่ค่ะน่ากินมากเลยนะคะ แม่ไปเก็บกระถินมาใส่แล้วนะคะ กินแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ มามามาค่ะ กินด้วยค่ะแม่
เผ็ดมากเลย
หนูนามาสะก้อนกินตำบักฮุง พี่เสือ มาเด้อ อย่าว่าบ่เอิ้นเด้อสิมาเล่มนะ กินด้วยค่ะแม่ค่ะแอดออนมาค่ะมาค่ะ มากินตำส้มตำนะคะ
คุณออนกินส้มต
ค่ะเห็นไหมคะแม่โจ้กินแล้วนะคะนี่ค่ะ
มันก็เลยเฮ็ดละ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บผุนแม่โจ้กินกับหยังหั่น
ไปเธอเลย เอาละ
ใบบักอึใบบักฟักทองก็กิน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมาต่อยแฟมิลี่นะคะ วันนี้เรามากินส้มตำนะคะ
แม่โจ้กินไม่เรียกเลยนะคะ
ส้มตำกับแม่โจ้แล้วก็ยายโจ้นะคะ วันนี้ใส่โทนสีแดงเหมือนกันนะคะ
ำเรียกแล้วค่ะคุณออนมาน้องข้าวทิพย์มาค่ะ
แม่มาต่อยก็ใส่สีแดงค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ
ส้มตำวันนี้นะคะนี่หน้าตา
แม่แมวแม่โจ้ค่ะกินให้ดูเลยนะคะ
ยอดมาก
โอ
แม่แมว
้
เป็นไง
แซ่บ
ยาย
อร่อย
แซ่บคือเก่า
อร่อย แซ่บแปลว่าอร่อย
แซ่บ
อร่อยแปลว่าแซ่บนะคะ
ค่ะ
ส้มตำคือเก่าวันนี้เมนูง่ายๆนะคะสำหรับคนบ้านๆอย่างเราเนาะข้าวเหนียวจ้ำเป๊ะจ้ำเป๊ะนะคะ
ค่ะ <laughs> ไม่มีปลาแดกสีตอนค่
เสียดายไม่มีตอนปลาร้า
ไม่มีตอนปลาร้านะคะ
ะ
มีแต่น้ำปลาร้านะคะ
แซ่บแซ่บพะนะเพิ่นว่า <laughs> ค่ะ
คลิปนี้ส้มตำยั่วๆจ้านะคะแซ่บถึงใจฝีมือยายโจ้นะคะ
ห่วงใยสายสัมพันธ์ค่ะแอดข้าวทิพย์ค่ะ
ส่วนโจ้ก็ยังไม่กลับมาเนาะยายโจ้ก็รอโจ้อยู่นะคะ
อืม รอโจ้อยู่เด้อจี้ไล่มันมาเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ใครดูคลิปนี้ก็เรียกโจ้มาด้วยนะคะยายคิดถึงแล้ว
ขอบคุณมาก ๆเลยนะคะ อยู่ด้วยกันสามท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ค่ะ แซ่บแซ่บค่ะ โอ้แซ่บคือเก่า กินซุมื้อเด้อค่ะส้มตำบ่แม่นตำมั่วตำซั่วเด้อนี่ตำบักหุ่งใส่เม็ดกระถินค่ะ
นี่ก่อนมันถึงแบบ
แซ่บแซ่บค่ะ แต่ว่าผู้กินแซ่บบ่ทันได้มาอยู่ป้าจำลองบ่ทันได้เห็นค่ะ
กินมาแล้วนะเอากินข้าวโรงพยาบาลเนี่ยจะมาแบบนี้ เอาไปเลย
เพื่อปะ
หากว่าเหมือนกันกับข้าวโรงพยาบาลไปหาหมอ
เพื่อ ยายวะ
โอ้มัน
ยายลอง
ยายลอง
เราจะหัวจำไม่เลย
เราสดแห้งเลย
มันน่าเหมือนไปจำให้
ค่ะ แซ่บมากเลยนะคะ มากินเด้อค่ะ วันนี้แม่ถิ่นน่าจะไปกินข้าวที่วัดนะคะ
ว่าเพิ่ม
ก็เลยสายหน่อยก็เลยไม่หิวค่ะ
ก็ละถอยจ่ายเพิ่มมากินเท่านี้
เดี๋ยวก็จะกินนะคะ
คือค่อยนะถอยเท่ามือค่อยเจ็บมาละ
กินด้วยค่ะแม่มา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 
น้องเมย์
บายเอาคู่มือ
อืมมานะ
มากินด้วยกัน มากินด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะ คลิปนี้นะคะ กินตำส้มตำนะคะ กินกันสามคนนะคะ ตอนนี้ค่ะ แม่ดาก็ไปทำแต่คลิปไปลงคลิปนะคะ ไม่ได้มากินด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเล็ม
มันหลานไม่ค่อยกินตำหุ่ง
ค่ะ ห่วงใยสายสัมพันธ์นะคะ
มันไม่แข็งแรงเนาะ
อืมไม่ค่อยกินข้าวก็แล้ว
มันการเนี่ย
แม่ถินถ่ายคลิปใกล้ๆสิคะ
แล้วมันกิน
เห็นตำบักหุ่ง
ยัง มามามา
<laughs> โอ้ย มันก็เห็นอยู่เด้น่ะ มันเป็นตาแซ่บคือหยังนี่
มันเอาต้มหน่อไม้มากินแล้ว
อืม
กินกับข้าวแล้วได้ต้มหน่อไม้ก็แล้ว
ค่ะ แม่แมวแม่โจ้กินแล้วนี่ค่ะ โอ้
มาค่ะ
คุณเมง <laughs> อร่อยไหมคะ ให้ถ่ายดูใกล้ๆค่ะ ถ่ายคลิปใกล้ๆ เห็นตำบักหุ่ง และตอนกินด้วยแซ่บหลายเด้อ
เบ้มันเจ้าสองตอนเนี่ยมันมากินเงินอ่ะ
นี่ค่ะ
มันบอกเจ้ามากินแรงมันจะสองตอนนะเบ้
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืมมันน้อย ปานเฮือดให้เฮือดเบิดยานเขามีไปหาหน่อไม้ฟ้ายา
นี่ค่ะ กินแล้วกินแล้วแซ่บค่ะ
ไม่จะพอเนาะ
แม่ถินกินข้าว
มาเหอะหน้าย่าปันเฮ้ยแมวเฮ้ยแมวไปหาหน่อไม้
ตอนเมื่อเช้าเนี่ยก็สายมากเลยนะคะ เพราะว่าพระท่านฉันนะคะ เสร็จจะได้กินนะคะเพราะว่าอยู่
สารไอ้แม่คนจะหา
บอกไปก่อนพอพอมาต่อยค่อย
ในวัดนะคะกินข้าวเมื่อเช้านะคะ
เขาให้ฉลาดเลยเนี่ย
เห็นตำบักหุ่งและ
ค่อยก็เอาเฮือหน่อไม้ให้เขาก็
ตอนกินด้วยแซ่บหลายเด้อ <laughs> ค
เอา ขาให้เขาก็ ไปหาหน่อไม้ซอยในเด้อ
เอาไปแบบ
่ะเห็นนะคะเห็นค่ะ
อืมอย่าเพิ่งฝากนะ
อืม
ทำตะเกาแบบ
ถ้ากับบ่เยอะมากนะตนเนาะ
ข้าวเหนียวเยอะแยะเลยนะคะมากินด้วยกันนะคะ
เรื่องนั้นมันค่าโทษนี้ อย่างนั้น
คนอีโดยมาอยู่เลยเนาะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะตอนนี้ก็
โทรมาเมื่อนั้นนะ วางมือสีดยาคือเฮาเนาะ
ยากคือจะโดน
แซ่บหลาย แซ่บหลายค่ะ
โทรมาเมื่อนั้นก็ให้ขึ้นฮอด
ห่วงใยสายสัมพันธ์ว้าวว้าว
นู่นนี่ละบ้าน
เดี๋ยวเราไปซื้อขนมจีนมาร่วมวง
อันนี้นี่นะ
บ้านจะเลย
ด้วยนะคะโอ้ขนมจีนก็มีค่ะ
บ้านผมเพะเนี่ย
แอดข้าวทิพย์นี่เห็นไหมคะสีเขียวๆนี่ค่ะ
สามหมอนี่นะ
ขนมจีนค่ะ ค่ะขนมจีนเด้
เอ้ามันมัน
สมัยเม
อนี่
กินแถวห้าบอกก็เราจะอืม
พึ่งมีท่านได้ตายเมพึ่งน่ะไปถามโทรค่อย
หนัง
ว่ามีรู้จักบ่
มากินมากิน มากินด้วยกันค่ะ
อีพึ่ง
ค่ะ
มันก็ตัวว่างสองหมอพอตอนนี้รู้จัก
แม่โจ้กินด้วยค่ะ
วังสองหมอเมืองกว้างเมือง
มาเลยค่ะ
ค่ะ แอดออนค่ะ
อร่อยมากค่ะคุณออนเลยล่ะเออ
อ๋อ ค่ะ
ไม่หลับไม่นอนเลยนะพักผ่อนมั่ง
มีเส้นขนมจีนอย่างแซ่บเลยค่ะ โอ้ มีค่ะ มีค่ะ
นอนพักผ่อนเลยนะโอ้เมื่อคืนนอนทั้งคืนเลยนะ
ขนมจีนนะคะ <laughs>
ไม่ได้เฝ้าบ้าน
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะถึงด้วยกันก็จะพากันไปรำนะคะ คุณข้าวทิพย์ค่ะ เดี๋ยวรอแม่โจ้ก่อนนะคะจะได้รำ
ฮัลโหลมาต่อย
พร้อมกัน
พี่หมอหนูไม่อยู่
อ๋อ เหรอจ๊ะ เรานึกว่า <laughs> ถุงผัก
ไม่ว่างหรอก
<laughs> ถุงผักจิ้มค่ะ โอ้ย ขนมจีนนะคะ เป็นเส้นๆนี่ค่ะ ขนมจีน เป็นสีเขียวๆค่ะ
แม่เอาออกจากถุงเลย
ค่ะอร่อยแล้วนะคะ
ข้าวเหนียวดีเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ค่ะ
ตำแซ่บเลย
กินส้มตำอร่อยมากเลยนะคะ
เพื่อนทันได้เปิดกินถามว่าโดดโลกเนาะ
เอ็ดแต่น้ำปลาเดะนะนะมิ
ก็ว่าโลก กินเนาะ
คือแม่หลิวแห้งเอ็ดทุกเขากินแตะเก่านะ
ทำไมแม่โจ้ไม่ขึ้นไลฟ์ล่ะเมื่อคืน
เมื่อคืนอ่ะไม่ได้ไลฟ์ พัก
แม่โจ้บอกว่าพักผ่อนค่ะ
พักเครื่อง
แม่โจ้เหนื่อย
สงสารเครื่อง
<laughs> นึกว่าจะ
เครื่องมันเครื่องมันจะระเบิด
ค่ะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นนะคะ
เสือบอกกินบ่เสือ
เดี๋ยวคืนนี้ค่อยไลฟ์
แม่โจ้ คืนนี้ไลฟ์ข้ามคืนด้วยนะคะ
จ้า
อันเหนือของแมงกะบี้น่ะ
เมื่อคืน <laughs> อดเล่าเรื่องผีเลยอ่อน
เออ
อ่อนก็เหงาค่ะ อ๋อ
แมงกะบี้ข้ามภพข้ามชาติ
ลืมลืมเอามอเตอร์ไซค์ไว้ให้ด้วยเมื่อคืนอ่ะ
<laughs> ค่ะ แม่ถิ่นก็ไม่ขึ้นแม่
ลืมเติมน้ำมันให้
โจ้ก็ไม่ได้ขึ้นนะคะ แม่ถิ่น ค่ะ ผ่านชั่วโมงแล้วก็เลยไม่ ไม่ขึ้นไลฟ์นะคะเพราะว่า
เมื่อวานนี้ตามมะม่วงคนเพิ่นเอาเพื่อเพิ่น
สงสารเอฟ แอดมินนะคะเอเกรงใจนะ
เพิ่นคือมีเฮาลูก
เดี๋ยวคืนนี้แม่โจ้ไลฟ์ทั้งคืนค่ะให้มัน
คะแม่ถิ่นก็เลย เดี๋ยวให้ แม่โจ้ไลฟ์นะคะ ตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยวแม่ถิ่นก็
นะ
รอแม่โจ้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้ครบแล้วก็จะได้ไปรำด้วยกันนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ อร่อยมากเลยค่ะ แม่โจ้ค่ะ หนูไม่มีเพื่อนเลย <laughs> อ๋อ แอดออนไม่มีเพื่อนเลยค่ะ เดี๋ยวก็มีนะคะเมื่อคืนก็จะมีนะคะเดี๋ยวแม่โจ้ก็จะขึ้นไลฟ์ค่ะ
โอ้ยเบ็ดเลย โอ้ยต้องเอ้ย
เฮ็ดพอยังเอาอยู่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เอาต้องไปเรียกเครื่องเบ็ด ต้องไปเรียกเครื่อง
อืม น่ากินจังเลยนะคะส้มตำคงจะกินไม่หมดนะคะ
เบ็ดมามา
เพราะว่าวันนี้
เดี๋ยวเขาปากกระผมมันจาง
น้อยคนนะคะแม่ดาก็ไม่ค่อยกินนะคะ ย่าหนิงก็ไม่เห็นนะ
กินเลย ให้เรากินแล้วเนาะ
ไม่รู้ไปไหนหมดแล้วค่ะ ค่ะ
อยู่ตลาดก็ไม่ได้เผื่อเขาจะซื้อของไว้เพื่อเจ้าเอ็ดกินกัน
ห่วงใยสายสัมพันธ์นะคะ เติม
ต้องผู้ชายมากินนี่
น้ำมันรถเต็มถังด้วยนะ อ๋อ แม่โจ้ เติมน้ำมันรถไว้เต็มถังเลยเด้อเผื่อ
จ้าเดี๋ยวคืนนี้เติมน้ำมันไว้ให้
เผื่อพี่หนุ่ย <laughs> จะเอาไปจีบสาวค่ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่โจ้จะเติมไว้นะคะ ค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ